ให้ลองจินตนาการภาพในเดือนกันยายนปี สองพันสาม นะครับ ตอนนั้น Andy Jassy กำลังนั่งคิดด้วยความกังวลนะครับ มันเป็นความคิดที่เขาไต่ตองมาเป็นเวลากว่าปีแล้วนะครับ ที่กำลังจะถูกนำเสนอต่อทีมผู้บริหารระดับสูงของ Amazon แนวคิดก็คือการที่ Amazon เนี่ยควรที่จะเริ่มสร้างและขายโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลให้กับบุคคลภายนอกนะครับ เขารู้ดีว่าหากไม่สามารถโน้มน้าว Jeff Bezos และทีมผู้บริหารคนอื่นๆได้ มันจะไม่เพียงส่งผลเสียต่ออนาคตในบริษัทของตัวเขาเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ Amazon เนี่ยยังอาจจะพลาดโอกาสทางธุรกิจครั้งใหญ่อีกด้วยนะครับ และเมื่อถึงเวลานำเสนอนะครับ Jeff Bezos ก็ได้ตัดสินใจอนุมัติแผนนี้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่ในตอนนั้นเองเนี่ยไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าพวกเขากำลังเริ่มต้นธุรกิจที่ภายในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา จะมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ และนี่คือเรื่องราวของ AWS หรือ Amazon Web Service ที่กลายเป็นหนึ่งในแนวคิดปฏิวัติวงการเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นการก้าวเข้าสู่ธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลของ Amazon เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่เล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ Amazon Web Service ซึ่งผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีในทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกแม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองก็ล้วนพึ่งพา AWS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บข้อมูล การประมวลผล ระบบจ่ายเงินเดือนหรือระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ นอกจากนี้ยังมีสตาร์ทอัพชื่อดังที่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Uber Netflix Airbnb ต่างก็เคยใช้งาน AWS ในช่วงแรกๆของการก่อตั้งบริษัทของพวกเขานะครับ แม้กระทั่งหน่วยงานของสหรัฐอย่าง NASA และ ซี ไอ เอ ก็ยังใช้บริการของ AWS เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าประวัติของ AWS เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่โอ้โห มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ เนื่องจากมันมีหลายปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดขึ้นของมันนะครับ หนึ่งในความเข้าใจผิดที่พบบ่อยๆก็คือทฤษฎีที่ว่า Jeff Bezos และผู้บริหารระดับสูงของ Amazon เนี่ยคิดค้น AWS ขึ้นเพื่อหารายได้เสริม จากความจุเซิร์ฟเวอร์ที่พวกเขาเหลือใช้นะครับ แม้ว่าตัวของเบโซเองเนี่ยจะไม่รู้สึกพอใจกับค่าใช้จ่ายด้านเซิร์ฟเวอร์ของ Amazon ในตอนนั้น แต่การให้เช่าความจุเซิร์ฟเวอร์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนการเช่าล็อกเกอร์เก็บของนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีบุคคลใดเพียงบุคคลเดียวนะครับที่คิดค้นแนวคิด AWS มาตั้งแต่แรกนะครับ ผลลัพธ์มันเกิดจากการประชุมบันทึกภายในบริษัท และการสนทนาระหว่างบุคลากรหลายสิบคน หรืออาจถึงร้อยคนภายใน Amazon นะครับ Jeff Bezos และ Andy Jassy นะครับที่เป็น ซี อี โอ ของ Amazon ในตอนนี้เนี่ยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญที่สุดในการมองเห็นภาพรวมของสิ่งที่ Amazon กำลังพยายามทำนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Amazon กำลังประสบปัญหาที่เกิดจากความสำเร็จของตัวพวกเขาเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยอดขายพุ่งสูงขึ้นถึง แปดร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บริษัทเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เกือบทุกวันนะครับ มีการจ้างวิศวกรจำนวนมาก แต่โครงสร้างพื้นฐานภายในบริษัท มันเริ่มมีข้อจำกัดนะครับ ในเวลานั้นเนี่ย Amazon ทำงานบนสถาปัตยกรรม Two-Tier Architecture นะครับ ประกอบไปด้วยแอปพลิเคชันแบบ Monolithic ที่ด้านหนึ่งเนี่ยให้บริการผ่านหน้าเว็บไซต์ของพวกเขานะครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือฐานข้อมูลจำนวนมากที่กำลังเติบโตขึ้น ตามลูกค้าใหม่ หมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สถาปัตยกรรมนี้เนี่ยทำงานได้ดีเมื่อ Amazon เนี่ยเป็นเพียงร้านหนังสือออนไลน์ขนาดเล็ก แต่เมื่อบริษัทขยายตัวเนี่ยระบบนี้ก็เริ่มสร้างปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สถาปัตยกรรมดังกล่าวนี้เองเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ที่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่รอบคอบ อาจจะทำให้ทั้งระบบมันล่มได้นะครับ มันสร้างความซับซ้อนและข้อจำกัดทางธุรกิจมากมายนะครับ ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ Jeff Bezos ที่ต้องการให้ Amazon เป็นมากกว่าร้านหนังสือออนไลน์ ปัญหานี้เนี่ยมาถึงจุดสำคัญนะครับ เมื่อ Amazon ได้รับการว่าจ้างจากผู้ค้าปลีกขนาดใหญ่อย่าง Walmart และ Target ให้สร้างแพลตฟอร์ม e-commerce และส่งมอบโซลูชันให้กับบริษัทเหล่านี้ ซึ่งมันกลายเป็นว่ามันทำได้ยากและใช้เวลามากกว่าที่คิดไว้มากนะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์มของ Amazon เนี่ยถูกจัดวางอย่างไม่เป็นระบบ และต้องการแยกส่วนมากมายนะครับ เพื่อให้บริษัทเหล่านี้สามารถใช้งานผ่าน เอ พี ไอ ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทีมวิศวกรของ Amazon เนี่ยได้เขียนเอกสารที่เรียกว่า Distributed Computing Manifesto นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเดินทางของ Amazon สู่การสร้าง AWS เอกสารนี้เนี่ยได้ระบุข้อบกพร่องในสถาปัตยกรรมแบบ Two-Tier Architecture ที่พวกเขาใช้อยู่ และเสนอโมเดลสถาปัตยกรรมแบบใหม่ และอธิบายการเปลี่ยนแปลงในกรอบความคิดที่มันจำเป็นนะครับ โมเดลที่นำเสนอก็คือสถาปัตยกรรมแบบ Service Oriented Architecture นะครับ หรือ เอส โอ เอ ซึ่ง ในซอฟต์แวร์ที่เป็นรูปแบบของบริการนะครับ หมายถึงส่วนที่ออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะอย่าง เช่น การเรียกข้อมูลบางส่วน ซึ่งการเปลี่ยนมาเป็นบริการเป็น service เหล่านี้เนี่ยช่วยให้สามารถดำเนินการทางธุรกิจที่แตกต่างกันได้ และอิสระต่อกันนะครับ มันจะทำให้มีความยืดหยุ่นมากพอและเหมาะสำหรับบริษัทที่ต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนไปสู่สถาปัตยกรรมแบบ Service Oriented Architecture มันคล้ายๆกับการต่อบล็อกเลโก้นะครับ ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และมันแทบจะไม่แตกหักนะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาและรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในที่สุด Jeff Bezos ก็ได้ตัดสินใจที่จะนำ เอส โอ เอ มาใช้นะครับ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของ Amazon ว่าจะเป็นบริษัทมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ หรือจะเป็นเพียงแค่ผู้ค้าปลีกทางอินเทอร์เน็ตธรรมดาธรรมดาเหมือนคู่แข่งทั่วไปนะครับ ตามที่สตีฟ เยกี้วิศวกรที่เคยทำงานที่ Amazon Google และ Grab ได้เปิดเผยโพสต์นะครับบน Google Plus เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ที่ Jeff Bezos ได้ออกบันทึกภายในที่มีการสั่งการว่าทุกทีมเนี่ยจะต้องเปิดเผยข้อมูลและฟังก์ชันการทำงานผ่าน Service Interface และทีมต้องมีการสื่อสารกันผ่าน Interface เหล่านี้นะครับ โดยไม่มีข้อยกเว้น และต้องได้รับการออกแบบจากพื้นฐานขึ้นมาเพื่อให้สามารถเปิดเผยสู่ภายนอกได้นะ และใครที่ไม่ทำเช่นนี้เนี่ยจะถูกไล่ออกทันที ซึ่งเมื่อเบโซพูดถึง Service Interface เขากำลังหมายถึง เอ พี ไอ หรือ Interface ในการเขียนโปรแกรม ซึ่งมันเป็นกลไกที่อนุญาตให้ Component ที่เป็นซอฟต์แวร์สองตัวสื่อสารกัน ตามกฎที่มีการกำหนดไว้นะครับ เช่น เมื่อลูกค้าพยายามเปิดแอปพยากรณ์อากาศบนโทรศัพท์ มันก็จะดึงข้อมูลปัจจุบันจากระบบซอฟต์แวร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยใช้ เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยโหมันเป็นเรื่องใหม่มากๆนะครับ เบโซเชื่อว่า เอ พี ไอ เนี่ยจะเป็นอนาคตของ Amazon เขาถึงกับสร้างทีมภายในที่มีจุดประสงค์เพียงเพื่อสร้าง เอ พี ไอ สำหรับแชร์ให้กับนักพัฒนาภายนอกนะครับนำไปสู่การรวม เอ พี ไอ เข้ากับบริการอย่าง merchant dot com ที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถแสดงแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ของ Amazon บนเว็บไซต์ของพวกเขาได้ ซึ่งความก้าวหน้าเหล่านี้นะครับกระตุ้นให้ทาง Jeff Bezos คิดว่าถ้า Amazon เนี่ยสามารถสร้างโซลูชันแบบนี้และเปลี่ยนจากสถาปัตยกรรมแบบ Monolithic ไปสู่สถาปัตยกรรมแบบ Service Oriented Architecture ได้ บางทีบริษัทอื่นๆอาจต้องการโซลูชันแบบเดียวกัน ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสอง นะครับ Amazon ได้จัดการประชุมนักพัฒนาซึ่งมีผู้เข้าร่วมเพียง แปด คนนะครับ และประกาศเปิดตัวแผนกใหม่ชื่อ Amazon Web Service แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ย AWS จะเป็นเพียงวิธีให้นักพัฒนาภายนอกเข้าถึงแคตตาล็อกผลิตภัณฑ์ของ Amazon แต่มันเป็นสัญญาณว่ากำลังมีสิ่งยิ่งใหญ่เริ่มต้นขึ้นนะครับ ในช่วงนี้นี่นะครับ Andy Jassy เริ่มมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกว่า Andy Jassy เองเนี่ยไม่ได้เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์นะครับ เขาจบการศึกษา เอ็ม บี เอ จาก Harvard แล้วก็หลงใหลในโลกกีฬาเป็นอย่างมากนะครับ จนตอนแรกเนี่ยเกือบที่จะเลือกเส้นทางอาชีพเป็นผู้บรรยายกีฬาแล้วนะครับ แอนดี้เข้าร่วมแผนกการตลาดของ Amazon ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และหลังจากวิกฤต ดอท คอม Jeff Bezos ก็แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็นทั้งผู้ช่วยทางเทคนิค และเสมือนกับเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารด้วยนะครับ แอนดี้สังเกตเห็นว่าวิศวกรของ Amazon เนี่ยใช้เวลามากถึง สองในสาม ไปกับการสร้างฐานข้อมูลนะครับ พื้นที่จัดเก็บและโครงสร้างพื้นฐานในการประมวลผลข้อมูล แทนที่จะใช้เวลาไปกับการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จำเป็นสำหรับการขยายธุรกิจ เช่น การรองรับการขายเสื้อผ้าที่ต้องการระบบการจัดการสินค้าที่ซับซ้อนกว่าหนังสือ จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในการประชุมนอกสถานที่ที่บ้านของ Jeff Bezos เมื่อทีมผู้นำระดับสูงของ Amazon เนี่ยรวมตัวกันนะครับ เพื่อระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวคิดธุรกิจใหม่และจุดแข็งหลักของบริษัท พวกเขาเริ่มเห็นภาพรวมว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันกำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งหลังจากการประชุมครั้งนี้เนี่ย Andy Jassy ได้รวบรวมทีมเฉพาะกิจ โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิค สิบ คนภายใน Amazon เพื่อร่วมกันวิเคราะห์บริการเว็บหลักในยุคนั้นนะครับ เช่น Google และ eBay และทีมได้คิดค้นลิสต์รายการบริการพื้นฐานที่มีความยืดหยุ่นสูงมากๆ เช่น การจัดเก็บข้อมูล การประมวลผลข้อมูล ฐานข้อมูล เป็นต้นนะครับ ซึ่ง Andy Jassy เนี่ยได้เขียนแถลงการวิสัยทัศน์ หก หน้านะครับ หรือใน Amazon เขาเรียกว่า Six Page Memo สำหรับโครงการ AWS ที่ไม่เพียงแนะนำให้ Amazon เปิดให้เช่าความจุของเซิร์ฟเวอร์เพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมถึงโมเดลในเรื่องของการกำหนดราคารายละเอียดทางเทคนิค และแผนการที่จะนำไปใช้ด้วยนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ อลัน เวอร์มูเลน ที่ภายหลังได้กลายมาเป็น ซี ที โอ ของ Amazon เนี่ยก็ได้เขียนข้อเสนอ หก หน้านะครับ Six Page Memo สำหรับสิ่งที่จะกลายเป็นองค์ประกอบหลักแรกของ AWS นั่นก็คือ Simple Storage Service หรือ เอส สาม นะครับ ข้อเสนอของเขาเนี่ยได้รับการอนุมัติ และ Jeff Bezos เองเนี่ยก็มีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดในกระบวนการพัฒนาจนกระทั่งเบอร์มูเลนเรียกเขาว่าผู้จัดการผลิตภัณฑ์ของ เอส สาม ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันหก นะครับ Amazon ได้เปิดตัว เอส สาม ซึ่งเป็นบริการจัดเก็บข้อมูลที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นข้อความภาพรวมถึง property อื่นๆในแพลตฟอร์ม Cloud คล้ายๆกับเป็นดิสขนาดใหญ่มากๆนะครับที่ไม่ต้องลงทุนเอง ซึ่งก่อนที่จะมี เอส สาม เนี่ยบริษัทต่างๆรวมถึง Amazon ก็ต้องลงทุนจำนวนมหาศาลในการติดตั้งความจุเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ เอส สาม เนี่ยมันเกินความคาดหมายของ Amazon อย่างมากนะครับ ภายในเพียงแค่ สอง เดือนเนี่ยจำนวน Object ที่จัดเก็บบน เอส สาม เนี่ยเกินความคาดหวังถึง หนึ่งร้อย เท่านะครับ และ หก ปีหลังจากการเปิดตัว เอส สาม มี Object มากกว่า หนึ่ง ล้านล้านชิ้นในพื้นที่จัดเก็บ และปัจจุบันตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านล้านชิ้นนะครับ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันหก เนี่ยเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการเปิดตัว เอส สาม Amazon ได้เปิดตัวส่วนที่สองนะครับของ AWS ก็คือ Elastic Compute Cloud หรือ อี ซี ทู นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์เสมือนที่ลูกค้าสามารถใช้เพื่อเรียกใช้งานแอปพลิเคชัน ผู้ใช้สามารถสร้างมันได้ เปิดตัวหรือว่า stop instance ที่ต้องการได้เลยนะครับ โดยแทบไม่ต้องลงทุนใน Data Center ราคาแพงของพวกเขาเองนะครับ และกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้มากที่สุดก็คือกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถหา storage และการประมวลผลที่มีต้นทุนต่ำมากๆ เมื่อต้องการนะครับ และไม่ต้องลงทุนล่วงหน้านะครับ และ Netflix เนี่ยเป็นตัวอย่างสำคัญของความสำเร็จในการนำ AWS มาใช้ในองค์กรขนาดใหญ่นะครับ Reed Hastings ซี อี โอ ของ Netflix เนี่ยก็กล่าวว่าบริษัทของเขาเนี่ยประสบปัญหากับการเติบโต โดยเฉพาะในบริการสตรีมมิ่งนะครับ จาก หนึ่ง ล้านชั่วโมงต่อเดือนในปี สองพันแปด เป็นมากกว่า หนึ่งพัน ล้านชั่วโมงต่อเดือน หลังจากนั้นเพียงแค่ สี่ ปีนะครับ ซึ่งการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับการเติบโตเช่นนี้ด้วย Data Center ของตนเองเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากนะครับ และนอกจาก Netflix เนี่ยก็มีสตาร์ทอัพชื่อดังหลายรายนะครับที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เช่น Airbnb ในปี สองพันแปด Uber ในปี สองพันเก้า และ Stripe ในปี สองพันสิบ นะครับ ล้วนกลายเป็นบริษัทมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยอาศัยโครงสร้างพื้นฐานของ AWS นะครับ และอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ Instagram นะครับ ในช่วงแรกก่อนที่จะถูก Facebook ซื้อไปเนี่ย ก็ใช้โครงสร้างพื้นฐานของ AWS ในการรองรับการเติบโตอย่างรวดเร็วของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้น AWS ก็ได้พัฒนาเพิ่มบริการใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงปลายปี สองพันแปด เนี่ย พวกเขาเปิดตัว CloudFront Virtual Private Cloud บริการฐานข้อมูลแบบไร้เซิร์ฟเวอร์ และด้วยผลิตภัณฑ์ AWS ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ Amazon เนี่ยส่ง message อย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขากำลังรับฟังความต้องการของลูกค้าและต้องการแซงหน้าคู่แข่ง เรื่องราวความสำเร็จของ AWS และเหตุผลที่ว่าทำไมคู่แข่งถึงตามพวกเขาไม่ทันนะครับ Amazon เอาชนะผู้ให้บริการจัดเก็บข้อมูลและฐานข้อมูลที่มีอยู่ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า ในราคาที่ต่ำกว่านะครับ และเอาชนะ Microsoft และ Google ด้วยการเป็นคนแรกในตลาด Microsoft ล้าหลังในตลาดการประมวลผลคลาวด์เพราะบริษัทอยู่ในความวุ่นวายของยุค Steve Ballmer นะครับ ตอนนั้นเนี่ย Microsoft กำลังเดินไปในทิศทางที่ผิดนะครับ และทีมของ Windows มีอำนาจมากเกินไปภายในบริษัท ทำให้แนวคิดที่อาจจะกระทบรายได้ของ Windows ถูกลดความสำคัญหรือตัดทิ้งไปนะครับ แถม Ballmer ในตอนนั้นเนี่ยยังให้ความสำคัญกับการแข่งขันกับ iPhone มากจนเกินไปนะครับ และต่อมาหลังจากยุคของ Satya Nadella นะครับที่เห็นศักยภาพของ Cloud Computing ทันที แต่เมื่อ Microsoft ให้ความสำคัญกับ Microsoft Azure อย่างจริงจังเนี่ยพวกเขาก็ล้าหลัง AWS ไปมากแล้วนะครับในตอนนั้น ส่วน Google นะครับแน่นอนนะครับว่า Google ก็ต้องการเข้ามาในธุรกิจนี้เช่นเดียวกันแต่พวกเขาเติบโตเป็นธุรกิจขนาดยักษ์และทำกำไรมหาศาลผ่านผลิตภัณฑ์หลักเพียงผลิตภัณฑ์เดียวก็คือ Search Engine นั่นเองนะครับ ที่ทำรายได้จากโฆษณาเพราะฉะนั้นผู้นำของ Google เองเนี่ยไม่เคยต้องเรียนรู้การขายให้กับผู้บริโภคหรือองค์กรนะครับ หรือวิธีการเติบโตภายใต้อัตรากำไรที่มันจำกัดมากๆอย่างธุรกิจ Cloud Computing ที่ Amazon เนี่ยเป็นผู้นำนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทั้ง Microsoft และ Google ก็มีแพลตฟอร์ม Cloud ของตัวเองนะครับ แต่แย่งส่วนแบ่งการตลาดมาได้ไม่มากนักนะครับโดย Microsoft เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Google เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของ Andy Jassy เองเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจนะครับที่คู่แข่งเข้าสู่ตลาด Cloud Computing ช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ทำให้ AWS เนี่ยสามารถครองตลาดได้เป็นเวลาหลายปีนะครับ และแม้ว่าการแข่งขันมันจะเพิ่มขึ้น Amazon ก็ยังรักษาความได้เปรียบไว้ได้นะครับ เพราะ AWS เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับมันมีราคาที่สามารถแข่งขันได้และเป็นทางเลือกเริ่มต้นสำหรับธุรกิจมากมายนะครับ และก็ต้องบอกว่าความสำเร็จทางการเงินของ AWS เนี่ยโอ้โหมันน่าทึ่งมากๆนะครับเพราะว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของกำไรจากการดำเนินงานทั้งหมดของ Amazon ล้วนมาจาก AWS นะครับ และหากบริษัทปิดธุรกิจ e-commerce อย่าง อเมซอน ดอท คอม ลงในวันนี้นะครับ Amazon ก็ยังจะมีรายได้ที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์จาก AWS แต่มูลค่าที่แท้จริงของ AWS เนี่ยมันไม่สามารถวัดได้ด้วยตัวเลขทางการเงินเพียงเท่านั้นนะครับ Jeff Bezos เปรียบ AWS เหมือนกับไฟฟ้านะครับซึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากๆสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันคล้ายๆกับโครงสร้างพื้นฐานเป็นสาธารณูปโภคที่เอื้อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆเต็มไปหมดนะครับ รูปแบบของ App Economy Software as a Service บริการสตรีมมิ่งยุคใหม่ๆนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเนี่ยล้วนเกิดขึ้นและเติบโตได้เพราะ AWS นอกจากนี้ AWS ยังช่วยให้องค์กรเก่าๆที่มีอยู่แล้วเช่นโรงเรียนธนาคารหน่วยงานรัฐบาลหรือแม้แต่ Amazon เองเนี่ยสร้างมูลค่ามหาศาล โดยโฟกัสไปที่ความเชี่ยวชาญหลักของพวกเขาแทนนะครับ มีเพียง Amazon เท่านั้นนะครับที่สามารถสร้าง AWS ได้ในเวลานั้น เนื่องจากเป็นบริษัทเดียวที่มีการผสมผสานระหว่างปัญหาทางเทคนิคที่มีความท้าทายสูง วัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมในเรื่องของนวัตกรรมและความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อในการดำเนินการธุรกิจนะครับ ดังนั้นเมื่อเบโซก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ หลังจากปั้น Amazon มาเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปี มันจึงมีเพียงตัวเลือกเดียวนะครับ ที่จะเป็นผู้สืบทอดตัวเขาได้ก็คือ Andy Jassy นั่นเองนะครับ คนที่เกือบจะเป็นผู้บรรยายกีฬาไปแล้วนะครับแต่กลับกลายมาเป็นผู้นำ AWS และปัจจุบันเป็นผู้นำบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราในทุกวันนี้นะครับ บทสรุปนะครับ Amazon เนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นเพียง ผู้ค้าปลีกออนไลน์ในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้พวกเขาเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานที่หลายพันหลายหมื่นธุรกิจทั่วโลกต่างพึ่งพาอยู่นะครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน เนี่ย ได้นำไปสู่การสร้างธุรกิจที่มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ และมันเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสร้างใช้งานหรือเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างสิ้นเชิงนะครับ หากประเมินมูลค่าทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยตรงจาก AWS เนี่ย อาจจะอยู่ในระดับหลายล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันส่งผลถึงงานอีกหลายล้านตำแหน่ง ธุรกิจอีกหลายพันแห่ง และมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้นสำหรับผู้คนทั่วโลกนะครับ AWS ไม่เพียงเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จ แต่มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดนวัตกรรมและการเติบโตทางเศรษฐกิจในยุคดิจิตอลมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ ความสำเร็จของ AWS เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ของวิธีการที่บริษัทยักษ์ใหญ่สามารถสร้างนวัตกรรม และปรับให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้นะครับ แทนที่จะยึดติดกับโมเดลธุรกิจเดิมนะครับ Amazon เนี่ยกล้าที่จะลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ และปรับตัวตามความต้องการของลูกค้านะครับ ซึ่งบทเรียนนี้เองเนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับสำหรับทุกองค์กรที่ต้องการเติบโตและประสบความสำเร็จในยุคดิจิตอลนะครับ และในท้ายที่สุดความสำเร็จของ AWS มันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญหรือโชคแต่อย่างใดนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ความกล้าที่จะตัดสินใจ การดำเนินการต่างๆอย่างรวดเร็ว และยึดมั่นในหลักการของการสร้างสรรค์สิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างแท้จริง ซึ่งนี่คือบทเรียนที่ทรงคุณค่าสำหรับผู้ประกอบการและองค์กรในทุกอุตสาหกรรมนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Amazon AWS ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเรื่องราวของพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณจากหนังสือ The Everything Store โดย Brad Stone เว็บไซต์ TechCrunch เว็บไซต์ Business Insider สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ